ถ้วยไปใส่ไส้กรอกไม่ใช่นะ
YouTube Channel ช่องสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ
และต่อจากคู่นี้นะครับก็จะเป็น
นำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ
คู่ ชิงชนะเลิศในประเภททีมชาย
กลับเข้าสู่การแข่งขันปิงปองนะครับเทเบิลเทนนิสต้านภัยยาเสพติดครั้งที่
ผู้ชายสายตาดวงดาวนะครับ ปีนี้มีดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ
สิบสอง ครับ นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับประเภทชายเดี่ยว
แม่เขามายืนรอเชียร์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับเพราะว่าแม่เขา
ตาบอดสนิทครับ เป็นการพบกันระหว่าง
รอบแรกมานะครับผม
บัญชาฟั่นคำอ้ายครับ
เขาไม่ต้องพูดนะครับ
พบกับปัญญาวุฒิคู่พันธ์
น้องเดวนะครับน้องนภัสกรยิ่งโชรสนะครับ เจอกับ
นี่ก็เป็นคู่ชิงคู่ใหม่เลยนะครับ
คุณเทปนะครับ พงประธานพักตา
ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน
ชื่ออะไรนะ อ๋อธนภูมิโอ้ในผมคิดถึงแต่คุณพงประธานนะ นะครับก็พร้อมหรือยังครับนักกีฬา
เนื่องจากว่าสองคนนี้นะครับ
พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวให้นักกีฬา
ปราบมือวางต่างๆของปีที่แล้ว
วอร์ม หนึ่งนาทีนะ อ้าวใครส่ง
เรียบเลยนะครับ
โอเค
ที่หลุดเข้ามาในรอบสี่คนนี่ก็เป็นอมรินทร์นะครับ
ใครเชียร์ขอเสียงขอเสียงหน่อยครับผม
หลุดเข้ามาแล้วก็ ชิงอันดับที่สามกับกันศักดิ์ครับแล้วก็
อ๋อไม่ได้นะใครเชียร์
ชนะทางกันศักดิ์ไปนะครับ
เบิร์ด
อมรินทร์แชมป์เก่าสองสมัยก็ปีนี้ได้อันดับสาม
ห้าขอเสียง นะครับ
ส่วนกันศักดิ์ได้อันดับที่สี่นะครับ
ไม่ได้ต่างกันเลย
นี่ก็เป็นเสียงบรรยากาศจากในสนามนะครับ
ก็ เป็นการพบกันนะระหว่าง นักกีฬาโกบอลทีมชาติกับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติครับใครจะได้แชมป์ปิงปองในปีนี้ไป
โฆษกสนามนะครับประกาศ นักกีฬาโกบอลทีมชาติไทยนะครับ อย่างบัญชาฟั่นคำอ้ายเนี่ยนะครับ เข้ามาชิงกับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับอย่างปัญญาวุฒิคูพันธ์ ในกีฬาปิงปอง
ก็
นะครับ
ตอนนี้นักกีฬาวอร์มอยู่นะ
เสียงกองเชียร์นี่ก็คึกคักเลยครับ เพราะเป็นคู่ชิงนะครับ คู่ชิงคู่ใหม่
พร้อมยังครับนักกีฬา วอร์มถึงพรุ่งนี้เลยนะอ๋อโอเคโอเคโอเค รอผู้หญิงอยู่นะผู้หญิงเพิ่งจะถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ
ตอนนี้เขากำลังเสี่ยงแดนกันอยู่นะครับนักกีฬาทั้งสองท่านนะฮะ
รีบเลือกก่อนดิค่อยเลือก
นะครับนี่คือเสียงเสี่ยงทายครับ เลือกฝั่ง เลือกเสิร์ฟนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายรับใครจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับมาดูตรงนี้ครับ ออกหัวครับบัญชาเลือกหัวครับ
เออนะครับแดนหรือว่าเกียร์
ปัญญาวุฒิเลือกก้อยครับ บัญชาจะได้เสิร์ฟก่อนในเซตที่หนึ่งครับ
อ้าวโอเคหมดแล้ว ก็
กรรมการก็กำลัง
บัญชาครับจะเป็นผู้เริ่มเล่นลูกก่อนครับ
เช็คความพร้อมนะครับ
ก็อีกสักครู่นะครับกำลังจะทำการแข่งขันในประเภท ทีมชายตาบอดผู้ชายตาบอดสนิทนะครับผมระหว่างคุณปัญญาวุฒิและคุณบัญชานะ ปีนี้ แชมป์ ไปหมดเลยครับ
กรรมการก็กำลังเช็คความพร้อมครับตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มครับเป็นการแข่งขันระหว่าง เจ้าเบิร์ดครับบัญชา กับเต๋าปัญญาวุฒิครับ เกมเริ่ม โอ้ หนึ่งหนึ่งครับ ไม่ทันเลยครับ สองหนึ่งครับ แต่แต้มแรกใครนำก่อน ดูไม่ทันเลย สามต่อหนึ่งครับ
นำไป
ตอนนี้สามหนึ่งนี่เป็นคะแนนของปัญญาวุฒินะครับนำอยู่สองคะแนน
สี่หนึ่งครับกัมพูชานำห่างไป
โอ้ ปัญญาวุฒิ มาดีจริงๆครับปีนี้ ห้าต่อหนึ่งครับ ความห่าง ถึงสี่คะแนนครับ โอ้ย หลุดออกไปครับ
หกหนึ่งครับตอนนี้
หกต่อหนึ่งครับ ห่างถึงห้าคะแนน
หกสองครับ ยังคงไล่มา
นี่เพิ่งเซตแรกนะครับ
หกสามครับ ตอนนี้ทาง ยังกุ้งไล่พนมเปญมาสามลูกแล้ว
สามต่อหกครับ
หกต่อสาม
บัญชาไล่ขึ้นมาเหลือช่องว่างสามคะแนน ปัญญาวุฒิขออีกห้าคะแนนครับจะจบเซตที่หนึ่ง อีกสี่คะแนนเท่านั้นครับความห่าง
เจ็ดสี่ครับ
สี่ต่อเจ็ด
ห้าแล้วครับตอนนี้
ห้าต่อเจ็ดครับเหลือสองครับความห่างของบัญชา
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นบัญชา ลงครับโอ้โห ใช่
แปดต่อห้า เก้าต่อห้าครับ
เก้าห้าครับ
อีกสองคะแนนของปัญญาวุฒิครับ จะปิดเซตที่หนึ่ง
ออกไปเองนะครับลูกนี้เป็น set point ของปัญญาวุฒิครับ
set point ครับ
ตัวแทนจากทีมฟุตบอล จังหวัดศรีสะเกษ
อีกแต้มเดียวครับปัญญาวุฒิจะปิดเซตที่หนึ่งครับ
ตีออกเองครับเป็น
แล้วก็ เรียบร้อยครับ
เซตที่หนึ่งนะครับเป็นปัญญาวุฒิได้ไป
เซตที่หนึ่งครับเป็นของปัญญาวุฒิครับ
สกอร์สิบเอ็ดต่อห้า
เอาชนะ
เชิญหมุนขวาเลยครับผม
บัญชาไปก่อนครับนำหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ ปัญญาวุฒิจะได้เป็นผู้เสิร์ฟก่อนบ้างครับในเซตที่สอง โอ้หนึ่งศูนย์เป็นของบัญชาครับออกนำไปก่อน
หนึ่งศูนย์ครับ สองศูนย์ครับ
สองศูนย์ครับเป็นของบัญชา
บัญชาเปลี่ยนเสิร์ฟครับผม ลงครับให้เสิร์ฟใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ
เสิร์ฟเข้ามุมไม่ได้นะครับ เสิร์ฟเข้ามุม ต้องเสิร์ฟใหม่ครับถ้าเสิร์ฟเข้ามุมอีกก็เสียคะแนนนะครับ
ติดออกก่อนนะครับสามศูนย์
ลูกเสิร์ฟนี่ต้องเสิร์ฟเข้าตรงกลางนะครับ จะทำเหมือนคุณอมรินทร์ก็ได้นะครับปัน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 ลูกหมุนซ้ายบ้างขวาบ้าง
ลงนะครับไล่มา
ทำให้
แอบแตกเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งสาม
สมาธิ
เปลี่ยนปัญญาวุฒิเสิร์ฟ
ฝ่ายตรงข้ามเขวกับเสียงลูกปิงปองแบบนั้นก็ได้นะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวครับ
ลงครับบัญชาไปสี่หนึ่งครับ
สี่ต่อหนึ่งแล้วครับเซตที่สองบัญชานำห่างบ้างครับความห่างสามคะแนน
บัญชาหนีเป็นห้าหนึ่งครับเปลี่ยนเป็นบัญชาเสิร์ฟ
ห้าต่อหนึ่งครับ ความห่างอยู่ที่สี่คะแนนครับบัญชาต้องการเซตนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อตามตีเสมอ
ออกครับ เป็นหกหนึ่งนะครับ
หกต่อหนึ่งครับ
ตอนนี้ กองทัพพม่าลงชื่อไปหาพนมเปญนะครับผม
เสียงประกาศในสนามนี่ก็เป็นเสียงของคุณเทิดเกียรตินะครับ สร้างความบันเทิงอยู่ในสนามนะครับในยิมเนเซียม
หกสองครับ
ของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ
เจ็ดสองครับ
บัญชานำเจ็ดต่อสองครับตอนนี้
หนีขึ้นไป
อ่าแล้วครับบัญชานำแปดต่อสองแล้วครับ
แปดสองนะครับเลขดีนะครับเลขนี้เปลี่ยนเป็นชาเสิร์ฟครับ
ยิ่งเล่นยิ่งห่างครับ จะได้คนละเซตหรือเปล่าครับ สามคะแนน
แปดสามครับ
อ่าปัญญาวุฒิตามมาห่างตามเหลือห้าครับ
โอเคได้
ทันไหมครับ
แปดสี่ครับปัญญวุฒิไล่ขึ้นมา
โอ้ย ไล่มาอีกแล้วครับเป็นสี่ต่อแปด
เปลี่ยนเสิร์ฟปัญญวุฒิเสิร์ฟครับ มุมนะครับลูกนี้เสิร์ฟใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ
อ่าเสิร์ฟมุมไม่ได้นะครับ ต้องเสิร์ฟตรงกลางเท่านั้นครับอย่างที่บอกต้องมีเทคนิคส่วนตัว
เก้าสี่ครับ
เหมือนคุณอมรินทร์นะครับ อีกสองคะแนนครับสำหรับบัญชาครับในเซตที่สองเพื่อตามตีเสมอนะ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันในเซตตัดสินเป็น set point ของบัญชาแล้วครับ
สิบสี่ครับเป็น set point ของ ยากุ
สิบต่อสี่ โอ้
ออกนี้ครับตี
แล้วก็ปัญญาวุฒิครับตบลูกนี้ออกไปเองครับส่งบัญชานะครับ
ไปเลยเซตนะครับ ทางเมียนมา
ชนะไปในเซตที่สองครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับ
ตีกินพื้นที่ขึ้นไปได้นะครับ และตัดสินกันในเซตที่สามนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันในเซตตัดสินครับบัญชาจะได้ออกมาเสิร์ฟบ้างครับ
เราจะเป็นคู่ชิงนะครับ
เซตที่สาม เริ่มครับ
ปัญญาวุฒินำไปก่อนครับแต้มที่หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับเป็นคะแนนของปัญญาวุฒิ ออกนำไปก่อนในเซตที่สาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าเกิดอะไรขึ้นครับคะแนนนี้ อ่ากรรมการบอกปัญญาวุฒิตีเบิ้ลสองไม้เป็นคะแนนของบัญชา
เอาบัญชาได้นะครับ
หนึ่งเท่ากัน อ่าละครับบัญชานำสองต่อหนึ่งครับ เป็นลูกเสิร์ฟของปัญญาวุฒิครับ อ้าวยังไงครับสองเท่ากัน
ไล่ขึ้นมาเป็นสองสองครับในเซตที่สาม
โอ้ปัญญาวุฒิขึ้นนำสามต่อสองครับ
แซงนำแล้วครับผม
สี่ต่อสองครับ
ไปเป็นสองสี่เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
เอาครับ ความห่างสองครับ
ทางพนมเปญหนีห่างครับ
บัญชาจะทำยังไงครับ
เอาใหม่นะครับ
กรรมการบอกเสิร์ฟมุมนะครับ ต้องเสิร์ฟใหม่นะครับถ้าลงมุมอีกรอบเสียคะแนนนะครับ
ห้าสอง
ห้าต่อสองครับบัญชา จะทำยังไงครับตามสามคะแนน
ทางย่างกุ้งเริ่มเครียดนะครับ โอ้โห
เอาแล้วครับหกต่อสองครับ
เป็น ความ สอง
เปลี่ยนฝั่งครับ
วนครับวนขวาเลย
เปลี่ยนข้างครับเซตที่สาม ถึงหกคะแนนครับไม่ว่าใครก็ตามถึงก่อนต้องเปลี่ยนข้าง
อีกอึดใจเดียวเราจะทราบแล้วครับ
นี่คือเซตตัดสินครับ
ถ้วยรางวัลของเราจะอยู่ที่ประเทศไหน
ปิงปองคนตาบอดนี่ตอนนี้เล่นกันอยู่สองในสามเซตครับ เสมอหนึ่งหนึ่งตัดสินเซตที่สาม สามต่อหก
หกสามครับไล่ขึ้นมา
ช่องว่างเหลือสามครับ
หกสี่
สี่ต่อหกครับ
ทางพม่าไล่มาครับ
น่าจะโมโหหนักเลยครับบัญชา โอ้ห้าต่อหกครับ
โอ้โหลักษาไป
เหลือหนึ่งครับช่องว่าง
บวกไม่ได้ครับ หกห้า
มาครับ ยังไงครับ บัญชา หกเท่ากัน บัญชาเป็นผู้เสิร์ฟนะครับเมื่อสักครู่
เป็น หกครับไล่มาตีเสมอ
แล้วก็ ปัญญาวุฒิตบมาบัญชาตบกลับ เจ็ดต่อหก
พม่าหนีขึ้นแซงขึ้นไปเป็นเจ็ดหกครับ
แสงแล้วครับบัญชาครับ น่าจะเป็นเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรนะ
หกแปดครับ
เป็นซินเหรอ ดีเซล เครื่องร้อนช้าครับสำหรับบัญชา
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ หกเก้า
เก้าต่อหกครับอีกสองคะแนน
นำห่างไปสาม
สองคะแนนจะปิดแมตช์ครับสำหรับบัญชาครับจะเป็นแชมป์แรกนะครับ ยังไงปัญญาวุฒิจะยอมไหมครับ
โอ้โหมุมสวยครับตรงนี้ เจ็ด
เจ็ดต่อเก้า เอาละครับ สิบต่อเจ็ดครับ
ลงครับเป็น match point
match point ของบัญชาครับ
บัญชาครับ
ยังไงครับแต้มต่อไปปัญญาวุฒิ แล้วก็จบครับโอ้บัญชาทำได้ครับเอาชนะปัญญาวุฒิไปสองต่อหนึ่งเซตครับคว้าแชมป์นะครับปัญญาวุฒิได้อันดับสองครับอมรินทร์อันดับสามกันศักดิ์อันดับสี่ครับประเภทชายตาบอดสนิทครับ
ผู้ชายตาบอด ลำดับที่หนึ่งครับ บัญชาฟั่น นะครับจากประเทศเมียนมา และลำดับที่สองครับ